ครับวันนี้ก็ได้มาดูโกดังของตลาดกลางยางพาราที่ สงขลานะครับก็ได้มาดูสภาพโกดังแล้วก็ถือว่ายังดีมากนะครับ เพียงแต่ว่าโกดังที่นี่ก็เป็นโกดังของกรมวิชาการเกษตรซึ่งถ้าเรานำยางของโครงการ แทรกแซงและ ราคายางพารามาใช้ที่นี่เราก็ไม่ต้องเสียเงินนะครับค่าเช่าเพราะเป็นโกดังของ รัฐบาลอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าปัญหาที่นี่จะมีอยู่อย่างเดียวก็คือเรื่องน้ำท่วมนะครับซึ่งน้ำจากเขาด้านหลังเนี่ยนะครับก็คือตรงเขาคอหงเนี่ยนะครับเวลาฝนตกน้ำก็จะมาถึงบริเวณนี้นะครับซึ่ง วันนี้เนี่ยทางท่านอธิบดีกรมวิชาการเกษตรนะครับท่านก็บอกว่าตรงนี้เนี่ยก็สามารถแก้ปัญหาโดยการยกพื้นโกดังให้สูงขึ้นประมาณ50เซนติเมตรนะครับก็จะสามารถ แก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมได้นะครับแล้วก็จะมี บริเวณ ตรงกลางของโกดังนะครับที่เป็นร่องระบายน้ำเนี่ยตรงนี้ก็จะปิดนะครับแล้วให้น้ำเนี่ยออกด้านข้างไม่ให้ออกตรงกลางของโกดังนะครับซึ่ง วันนี้เนี่ยผมก็ได้พาคณะกรรมการบริหารโครงการยางมาดูด้วยนะครับเพราะว่าปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากว่าเรารับซื้อยางไปแล้วเนี่ยนะครับเราไม่มีที่เก็บก็ไป ทิ้งกระจัดกระจายตามโรงลมต่างๆนะครับแล้วก็ไปหาโกดังของเอกชนเนี่ยนะครับบางทีก็หาได้ ไม่พอนะครับโดยที่บางที่เนี่ยราคาก็แพงมากเราก็เลยคิดว่าเราจะมาใช้ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นโกดังของกรมวิชาการเกษตรเองไม่ต้องเสียค่าเช่าและขณะเดียวกันเวลาเราจะขายทางรัฐบาลจะขายเนี่ยก็สามารถที่จะนำตรงนี้ออกไปสู่ท่าเรือได้มันก็อยู่ใกล้ๆท่าเรือนะครับก็คิดว่าตรงนี้มีความเป็นไปได้ที่เราจะใช้ตรงนี้ครับแต่ว่าก็ต้อง กลับไป ให้ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการได้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับแล้วตอนนี้สถานการณ์ยางนี่ในมุมมองของท่านเป็นยังไงบ้าง
ดูนะครับจนถึงขนาดนี้เนี่ย ราคายางปีนี้นะครับจะสดใสนะครับเพราะว่า เราดูจากตลาดต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะญี่ปุ่นเนี่ยขณะนี้หลังจากที่เขามีรัฐบาลใหม่นะครับเขาก็ได้มีการอัดฉีดเงินเข้ามาในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมากนะครับแล้วก็ทำให้ ราคายางพาราเนี่ยได้สูงมากที่ญี่ปุ่นนะครับ
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยก็ส่งผลถึงตลาดไทยด้วยนะครับ
ก็คือว่าราคายางนี่จะผันผวนตามตลาดโลกโดยที่รัฐบาลจะไม่ได้เข้าไปแทรกแซงอะไร
คือวันนี้เราก็ได้เงินมาเมื่อวันที่ 21 มกราคมเราได้เงินมาอีก 5,000 ล้านนะครับจาก การอนุมัติในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดอุตรดิตถ์อีก 5,000 ล้านนะครับแล้วขณะนี้เรากำลังใช้เงินก้อน 5,000 ล้านนี้อยู่นะครับและขณะเดียวกันเนี่ยถ้าก้อน 5,000 ล้านนี้เราหมดนะครับเราก็จะ ขอเพิ่มอีก 5,000 ล้านนะครับมาซื้อจนกว่าจะสิ้นสุดโครงการวันที่ 31 มีนาครับ